จริงไหมคะอาจารย์ที่เขาพูดว่าการเริ่มต้นดูแลสุขภาพที่ดีเลยอันดับแรกเลยที่ทำได้ง่ายคือเริ่มจากการนอนดี
ถ้าถามผมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำทุกแกนไปพร้อมๆกันได้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหาร อากาศ อารมณ์ การนอน การออกกำลังกาย จริงๆแล้วทุกๆแกนสำหรับผมนะครับ ถือว่ามีน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันเลย ไม่ได้มีอะไรที่มี priority ที่มากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งห้าแกนก็ต้องถูก balance อย่างเหมาะสม เท่าที่เราจะค่อยๆปรับดีกว่าครับ เราใช้วิธีการเราค่อยๆปรับทีละน้อยเหมือนเราวิ่งมาราธอนนะครับ ต้องบอกว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยเราจะไม่เหมือนการวิ่ง สามร้อย เมตร แต่เหมือนเป็นการวิ่งมาราธอนที่เราต้องมีทั้งวินัย
maintain
มีการ long run คือมีการค่อยๆฝึก ค่อยๆเริ่ม ผมจะบอกเสมอครับว่าเราเริ่มไม่จำเป็นต้องหนักและหักโหม แต่เราต้องการความต่อเนื่อง แล้วการทุกขั้นตอนเนี่ยของการทำเนี่ยขอให้เราทำโดยที่ตัวเราค่อยๆปรับอย่างมีความสุขนั่นเองครับ เราก็จะได้ทั้งความสุขระหว่างการดูแลสุขภาพ ได้ทั้งอายุที่ยืน แล้วก็ได้การทำที่ระยะยาวแล้วก็ต่อเนื่องนั่นเองครับ
Talk กับ Doc พอดแคสต์ที่จะทำให้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณมากกว่าที่เคย